สวัสดีค่ะ พบกับช่องใสใสสตอรี่เนาะค่ะเนาะ เฮาก้นอีปูแล้วเฮาก็สิหาแนวไปออมใส่อีกกับปูเนาะ คือผักแกนขม นี่คือผักแกนขม หลายหลาย ก็มาเอาไปถ้าออมปู กินเป็นบ่พี่น้อง ใส่ต้มปลาคอใหญ่ ใส่ต้มปลาคอใหญ่ก็ได้ ได้เป็นถุงแล้วเด้ ได้เป็นถุงแล้วเด้ เดี๋ยวไปหมู่ เพิ่นนำ เมื่อวานก็ไปก็ไปแจกหมู่เพิ่นนำ เพิ่นไปกินกับ ไปลวกกินกับป่นกับปูพุ่นน่ะ ใส่อ่อม ใส่ ต้มปลา ลวกกินกับป่น ก็แซ่บ หยังน้ออืม ปีปีอยู่เนาะ เป็นหยังน้อ ฮะ หยัง ฮะ ว่าผู้ใดฮ้อง ว่าพ่อผู้ใหญ่ติ หังระแวงเด้งัวก็เลย ย้านมันหลุด ผูกไว้อยู่ แต่ว่าย้านมันหลุด หลุดไปเลยเด้ มันเก่งอิหยังนี่ตัวน้อยๆนี่ ผักไปเพิ่นก่อน ไปขายเพิ่นก่อน บ่ได้หลายดอกสิบบาท เพิ่นสั่งเอา ก็มาหาให้เพิ่น ไปหาก้นอีกระปู ว่าสิขายมาไว้ขายล่ะ โลละร้อยเนาะ สิได้อยู่ติโลกว่านี่ แต่ว่าลูกชายว่าบ่ให้ขายเลย สิมาเอาไปดองพะนา อืมเลยพ่อแม่ก็เลยสิบ่ได้ขายดอก เป็นว่าได้ลูก ไว้ให้ลูกกินนี่แหละ ออกเบเบอยู่ โอ้เสียมเสียว โอ้ไผหลุดมา โอ้ข่อยหลุดดิผู้ใหญ่ ข่อยทันได้ไปปล่อยงัวข่อยเอาผักแก่นขมอยู่ นิ่งบ่ได้ มีคนถือกล้องให้ นิ่งบ่ได้ขอโทษขออภัยหลายคันหลายก็เดย เอาผักแก่นสมสมนำมันมีผักแก่นขม ผักแก่นส้ม เอาผสมกันมันจั่งแซ่บ พอผู้ใหญ่มาปล่อยงัว โอ้ มันก็หลายอยู่ดอกมัน บ่ถนัด พอดอนนี่ก็ พอละ ไปฝากเพื่อนบ้านนำเอาไปกินนำ ผู้ใดเคยกินแหน่ กะปูกะมันมันซะ พี่น้องเอ้ย กล้องก็บ่นิ่งแม่นบ่ พู้น กล้องก็ตีนตีงนำคนแงกๆอยู่ เป็นก็ทัก ไลน์ มาเด้อ <laughs> ผักแก่นขมก็ออกขมนิดๆนั่นล่ะ คันบ่อยากให้มันขมแรงก็ พอแต่ สิปรุงก็ถิ้มลงเลย จั่งบ่ขม แรง เอามือเดียว ทั้งมีข้าวนำ ป่าข้าวเนาะ พอแต่เฟียงตอเฟียงล้ม ผักแก่นขมก็ขึ้นแล้วบัดนี้ คนก็ได้หาผักแก่นขม จั่งซี้ก็ได้ขายเดะคันเอาไปขาย ขายกับอีกะปูพร้อม แต่ว่าเจ็บมือค่ะ ไปกวนอีกะปู เจ็บแขน สิว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอีกอะเนาะผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ ได้เป็นถุงเลย ได้เต็มถุง คราวเดียว เอายุมนี่ไปฮอดนี่ล่ะ มันเป็นยุมเป็นยุมอยู่เนาะ ยุมมีแต่ยุมงามๆ ลงเลิกโพด เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเด้อ ลงเลิกโพด ตัด